สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่หลายๆคนน่ะตามหากันมานานมากนะครับนั่นก็คือหอกศักดิ์สิทธิ์เนาะซึ่งในการเทรดเนี่ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยตามหานะครับมันสำหรับเทรดเดอร์แล้วเนี่ยมันจะเรียกในเชิงเปรียบเทียบว่าเป็นแบบระบบเทรดที่สมบูรณ์แบบนะครับกลยุทธ์ที่สุดยอดนะครับไม่มีทางแพ้หรือเป็นสูตรสำเร็จที่เราต้องหามันให้เจอนะครับเพราะว่าเทรดเดอร์ท่านนั้นท่านนู้นท่านนี้เขาทำกำไรได้เขาจะต้องรู้อะไรที่เราไม่รู้อย่างแน่นอนเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยวันนี้เราจะเรียกไอ้ทั้งหมดนั้นอะว่าหอกศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคนซึ่ง ทุกคนอาจจะคิดว่าไอ้หอกศักดิ์สิทธิ์ที่หลายๆคนคิดอยู่มันน่าจะต้องมีใช่ไหมมันจะเป็น ตัวช่วยแน่นอนแล้วเราก็เอาความหวังไปฝากกับมันที่จะชนะตลาดนี้นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ มันไม่มีอยู่เลยนะครับไอ้หอกศักดิ์สิทธิ์ไอ้ระบบมหาเทพอะไรเนี่ยซึ่งวันนี้นะครับก่อนเราจะไปเริ่มคลิปกันนะผมไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีระบบใดระบบหนึ่งแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายที่จะว่าร้ายใน ระบบที่ท่านใช้เทรดอยู่นะครับเนื่องจากว่าผมเชื่อว่าระบบตั้งแต่ปี 1900 จนถึงปัจจุบันนะครับทุกระบบเทรดสามารถทำอะไรได้หมดเนาะเพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นความรู้แล้วก็ฟังไว้ เป็นประสบการณ์แล้วกันนะฮะตรงนี้เนี่ยมาจากประสบการณ์ของผมด้วยเนาะซึ่งโอเคก่อนเราจะไปเริ่มกันวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทาง Eightcap ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับทั้งคลิป เทคนิคแล้วก็คลิปในส่วนของ Psychology นะครับแน่นอนว่าถ้าใครเป็น ผู้ติดตามยุคเก่าๆนะก็จะรู้ว่าผมเนี่ยอยากพูดเรื่องจิตวิทยามากกว่าเทคนิคนะครับเพราะว่าเรื่องของเทคนิคเนี่ยความเป็นจริงแล้วมันคือแบบมันน้อยมากใช้แค่ไม่ถึง 10% หรือบางทีประมาณ 20% เท่านั้นนะที่เหลือก็เป็นเรื่องของ mindset หรือว่าจิตวิทยาแล้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยลองสังเกตดูว่า ในส่วนของเทรดเดอร์ที่ success กับเทรดเดอร์ที่แบบชนะตลาดบ้างแพ้บ้างแต่ส่วนมากก็จะแพ้ใช่ไหม สิ่งที่มันแตกต่างนะครับระหว่างเทรดเดอร์ที่เป็นโปรกับเทรดเดอร์ที่เป็นปกตินะครับหรือว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนี่แหละกับเทรดเดอร์ทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับนั่นก็คือ mindset นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนที่ฟังอยู่เขาคงแบบโอ้ยพี่มันไม่ใช่ mindset หรอกผมว่ามันน่าจะเป็นท่าเทรดที่เท่มากๆของเขาก่อนนะครับหยุดก่อนอย่าเพิ่งคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันในวันนี้โอเคตอนนี้นะครับก็ถ้าใครเนี่ยขอเข้าสปอนเซอร์นิดนึงนะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะเทรดทองคำนะครับโดยที่มี spread ต่ำๆเนาะเพียงแค่ 12 จุดเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่มีคอมมิชชั่นเนี่ยสามารถเทรดได้ด้วยนะครับที่ Eightcap เนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเทรดชนข่าวแบบที่ไม่ปรับลดเลเวลเลทแล้วก็ไม่ปฏิเสธออเดอร์นะครับก็สามารถเทรดได้ที่ Eightcap เช่นกันนะเขายังมี support ที่เป็นคนไทยแล้วก็คนลาวเลยนะครับมีทั้ง Line OA หรือว่าอีเมลแล้วก็เบอร์โทรนะครับสามารถติดต่อได้ง่ายได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description นะครับเราขายตรงๆกันแบบนี้เลยเนาะซึ่งไอ้ลิงก์ตรงนั้นอ่ะทุกคนชอบเข้าใจผิดนะคือผมวงเล็บไว้ให้ข้างหลังแล้วนะครับว่าไอ้ลิงก์นั้นอ่ะที่ให้ทุกคนเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าทุกคนอยากจะเข้าไปเปิดพอร์ตกับทาง Eightcap ใดๆก็แล้วแต่นะครับมันไม่ใช่ลิงก์ IB นะทุกคนอาจจะแบบว่าไปเจอโค้ชท่านอื่นมาแล้วก็บอกว่าเอ้ยเราทำไมเราต้องสมัครลิงก์เขาสมัครลิงก์เขาแล้วก็ได้ตังค์นะก็มันจริงช่องผมไม่ได้ทำ IB แล้วก็ถ้าท่านสมัครจากลิงก์ผมก็ไม่เคยได้ตังค์สักบาทจากการท่านที่ท่านสมัครไอ้ลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้นะเพราะว่าผมไม่ได้ทำ IB กับเขาเนาะโอเคทีนี้นะครับเรามาเข้าถึงประเด็นหลักของเราในวันนี้ก็คือ ในส่วนของ หอกศักดิ์สิทธิ์นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเพิ่งรู้จักผมนะครับหรือว่ารู้จักผมมาไม่นานนะครับแน่นอนล่ะว่าช่องผมเนี่ยไม่ได้เปิดมาแล้วก็สร้างมาเพื่อมือใหม่โดยเฉพาะนะอาจจะเป็นมือเก่าหรือว่ามือเก่าบ้างนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าสังเกตคลิปแรกนะเปิดมาแล้วก็ไล่ Market Structure SMC เลยถูกไหมถามว่าถ้าสมมติผมอยากจะเป็นเทรดเดอร์วันนี้แบบโอ๊ยนั่งเล่นถ่าย feed อยู่เพิ่งนึกขึ้นได้อยากเป็นเทรดเดอร์ เปิดช่องเทรดเดอร์ขึ้นมาแน่นอนครับมันไม่ขึ้นอะไรที่เป็น SMC หรอกเพราะว่าคนอื่นเขาจะทำคลิปอะไรที่เป็นระบบเทรดที่เหมาะกับมือใหม่แบบนั้นใช่ไหมซึ่ง ผมเนี่ยไม่เคยทำคลิปอะไรแบบนั้นหรืออาจจะเคยก็ได้นะจำไม่ได้แล้วลองไปหาดูเนาะก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่แน่นอนครับว่าเราไม่ได้เจาะตลาดมือใหม่เท่าไหร่นะเราก็ พูดถึงบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นนะครับเนื่องจากว่า SMC เนี่ยมันเป็นระบบที่มันค่อนข้างจะต้องใช้ความคิดนิดนึงนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ทุกคนขนาดนั้นเนาะเอาเป็นว่าส่วนตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะสื่อให้ทุกคนฟังว่าช่องผมไม่ได้มีคนรู้จักมาตั้งแต่แรกแล้วก็เราไม่ได้เปิดมาแบบมือใหม่จ๋าเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าใครที่มารู้จักผมตอนเนี้ยก็คือโดนแล้วแน่ๆโดนอะไรใช่ไหมคำตอบก็คือโดนไลฟ์โค้ชหลอกมานะครับตลาด Forex ในประเทศไทยนี่มันมีด้านเทาๆหรือด้านมืดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแน่นอนว่าหลายคนนะหมดเวลาแล้วก็เงินมากมายไปกับ indicator ไปกับกลุ่ม sig ไปกับโค้ชว่าเอ้ยโค้ชเขาคนนี้ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแบบที่ผมพูดไปนะครับซึ่ง เราอาจจะมองว่าเขามี indicator ตัวนี้แน่ๆเขามีตรงนู้นแน่ๆเราก็เลยเสียเงินไปผมอาจจะไม่แน่ใจในเรื่องของคำตอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมว่าทำไมคุณถึงจ่ายเงินให้คนพวกนั้นนะครับซึ่งโอเคแน่นอนแหละหมุดหมายอย่างหนึ่งนะครับเพื่อตามหาอะไรฮะจอกศักดิ์สิทธิ์ครับแต่ประสบการณ์ส่วนตัวของผมและเทรดเดอร์ระดับโลกหลายๆท่านเลยนะย้ำว่าระดับโลกเลยนะครับพิสูจน์แล้วนะครับว่าไม่มีระบบไหนนะครับที่ทำงานแล้ว win rate 100% ตลอดเวลานะครับทุกคนในการเทรดสิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ระบบที่ perfectionist นะครับหรือว่าระบบที่ perfect ตลอดเวลานะครับแต่เป็นการเข้าใจว่า ทำไมระบบนี้ถึงเหมาะกับตัวเรานะครับทำไมระบบนี้ถึงเหมาะกับฉันถึงเหมาะกับเธอถึงเหมาะกับเรานะครับเรื่องของระบบเนี่ยเราคงจะพูดกันอีกยาวไกลนะครับแต่ว่าเราสรุปไปคร่าวๆว่า ยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านจะไปเอาระบบอะไรมานะครับท่านต้อง backtest เพื่อที่ท่านจะเข้าใจในระบบของตัวเองก่อนเนื่องจากว่ามันไม่มีระบบไหนขายว่ามันเอาจริงๆเขาขายนะครับว่าทำงานแบบ win rate 100% เลยนะครับแต่ความจริงที่สุดนะครับไม่มีระบบไหน win rate 100%แบบที่ทุกคนรู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับแนะนำว่าไม่ว่าท่านจะเทรด SMC จากช่องผม ICT จากช่องผมหรือจากช่องคนอื่นหรือว่าท่านจะเทรดอะไรของท่านอยู่นะครับทำความรู้จักกับระบบตัวเองก่อนนะครับ ให้ดีที่สุดโดยการ backtest และคำถามก็คือเราจะรู้วิธีจัดการความเสี่ยงได้ยังไงใช่ไหมคำตอบตรงนี้มันจะอยู่ใน backtest ของเรานะครับหรือว่าคำถามต่างๆนานามากมายไม่ใช่แค่จัดการความเสี่ยงนะครับมันจะอยู่ในตัวของ backtest ของเรานะครับซึ่ง หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นแบบ SMC ICT หรือว่าเทคนิคพื้นฐานอย่าง MA นะครับ MA คือ Moving Average นะครับทุกกลยุทธ์เนี่ยตั้งแต่ปี 1900 นะครับ 1900 คศนะครับจนถึงคศปัจจุบันที่อัดคลิปอยู่นะครับนั่นก็คือ 2025 นะครับมันยังใช้เทรดทำกำไรได้อยู่เหมือนเดิมเนาะประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะที่ผมเนี่ยเคยตามหาจอบศักดิ์สิทธิ์มานะครับคือผมอ่ะเข้าใจว่าทุกระบบอ่ะมันสามารถทำอะไรของมันได้อยู่แล้วถูกไหมซึ่งเราจะมาพูดถึง SMC นะเป็นระบบที่ผมใช้ตั้งแต่เริ่มแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ SMC ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นมานะครับ แล้วทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนไปหาหอกศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าเปลี่ยนไปหา ICT นะครับซึ่งในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างของผมนะครับว่ามันเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยให้เหตุผลว่า ICT เป็นหอกศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากว่าถ้าทุกคนเคยเห็นนะครับในแอปสีดำนะครับที่ทุกคนเลื่อนๆถ่ายกันอยู่เนาะจะมีคนที่ใช้ ICT กันอยู่ มากมายไก่กองนะครับแล้วทุกครั้งที่เขาเข้าออเดอร์นะครับแน่นอนว่าไอ้ระบบเนี่ยมันมีความพิเศษนะครับในส่วนของการเทรดที่เป็นปลายไส้ถูกไหมซึ่งหลายๆคนเนี่ย ลืมไปว่า มันไม่จำเป็นที่จะต้องได้ปลายไส้ตลอดเวลาก็ได้แต่หลายๆคนก็อยากได้ปลายไส้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันเท่ใช่ฮะแน่นอนตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าผมอยากได้ปลายไส้เพราะว่ามันเท่เหมือนกันแต่ว่าอีกในหนึ่งนะครับมันสามารถเพิ่ม RR ได้เพราะว่า SL มันแคบลงถูกไหมในส่วนของ ICT ซึ่ง SMCR มันก็เยอะเหมือนกันนะครับเผลอๆบาง setup เนี่ยจะเยอะกว่าหรือน้อยกว่าตามปกติกันไปเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้เปรียบเทียบหรือเราไม่ได้ว่าร้ายว่าระบบหนึ่งมันดีหรือระบบหนึ่งมันแย่นะครับทุกคนใช้ระบบอะไรก็แล้วแต่แนวรับแนวต้าน RSI MACD ตัดการ Fibonacci Circle Fibonacci Time Zone อะไรก็แล้วแต่นะผมไม่ได้บูลลี่นะทุกระบบที่ท่านใช้ทำเงินได้หมดแต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือผมสวิชไปเพราะว่าตอนนั้นอะ ผมเห็นว่า เอ้ย ระบบมันลด SL ได้ ระบบมันทำปลายไส้ได้นะครับ แล้วตอนนั้นผมเทรด SMC นะครับ ด้วยความที่ผมอ่ะเห็นว่า SMC Scalping อ่ะ ในส่วนของ M1 นะครับ บางทีมัน loss บ่อยใช่ไหม แต่ว่าถ้าสมมุติมันเป็น ICT นะมันจะเพิ่มการ confirm เข้ามาด้วย มันจะทำให้ win rate เราเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งแน่นอนนะเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า SMC เนี่ยมี win rate ที่น้อยกว่า ICT อย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนไป ICT ทุกคนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ICT มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ มันเหมาะกับแค่บางคนเท่านั้นนะครับ เพราะว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า เอ้ยพี่ทำไมเนี่ยเราเทรด SMC แล้วเนี่ยเราเห็นว่า ICT ดีกว่าทำไมเราถึงไม่ไปนะครับ จริง ๆ แล้วผมอยากจะตอบมันนะ แต่ว่าลองไปหาคำตอบเอาเองก็ได้นะ แต่ถ้าสมมุติฟังคำตอบผมนะครับ ก็คือว่า มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนอย่างที่ผมพูดไปนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ตรงที่ผมเจอคือคนที่สอนผมเนี่ยนะคือน้องๆที่สอนทุกคนเหมือนกันนะในช่องนี้นะครับ ก็คือเขาเนี่ยมีการสอนที่ ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยเอาไปใช้งานจริงโดยที่ไม่ได้backtest มาก่อนนะครับ มันก็เลยทำให้ว่า เอ้ย ไอระบบเนี้ยมัน แปลกๆนะครับสำหรับตัวผมด้วยความที่ผมยังใช้งานมันไม่เป็นนะเนาะในส่วนของ ICT ซึ่งแน่นอนครับว่า win rate มันเยอะจริง มันช่วยให้ผมเนี่ยกลับมาได้ช่วงหนึ่งหลังจากที่ผมแพ้ SMC ไปนะ แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นว่าโอเคไอช่วงนั้นแหละที่ผมกลับมานะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยไปเอา ICT มาใช่ไหมทีนี้ผมเทรดไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ผมก็ loss เหมือนเดิมนะครับ loss แล้วก็ไปสังเกตเห็นอันนึงที่ผมไม่โอเคนะครับนั่นก็คือว่าการวาง SL แล้วก็ TP ของผมเนี่ยมันไม่ได้ถูก logic เหมือนกับคนทั่วไปนะครับ แล้วบาง setup เนี่ยทำให้ RR ปกติเฉลี่ยผมอยู่ประมาณ 7-8 อย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมแต่ว่าผมเทรด ICT มาช่วงแรกๆมันเป็นอย่างนั้นนะ แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยมันเหลือแค่ 3-4 นะครับ ย้ำอีกรอบว่าเราไม่ได้บูลลี่นะครับ ระบบ ICT มันดีจริงนะครับ แล้วมันเข้าไปไส้ได้โดยที่เป็นปกติของตัวมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเม้นด่าหรือว่าเม้นว่าใครทั้งนั้นที่เขาเข้าไปไส้นะครับทุกคนบางทีเขาจะเข้าไปโดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนั้นมันจะเป็นปลายไส้นะเพราะระบบมันทำให้เป็นแบบนั้นจริง ๆ นะครับ ทุกคน โอเค ทีนี้หลังจากที่ผม ลองแล้วว่า เอ้ย พอมันเล่นไปเรื่อยๆ แล้ว RR มันลดลงด้วยความที่ผมเทรดไม่เป็นอะเนาะ ผมก็เลยหันกลับไปที่ SMC นะ เพราะว่าเป็นระบบที่เรา backtest มาแล้วก็ มันสร้างอะไรหลายอย่างให้กับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอบผ่านกองทุนนะครับ การถอนเงินทำกำไรต่างๆ นานาที่หลายๆคนรู้กันนะครับ รวมกระทั่งการสร้างช่องนี้นะ เพราะว่าช่องนี้เนี่ยผมสร้างมาจาก SMC ถูกไหม แล้วก็เพิ่งมาเพิ่ม ICT ที่หลังนะครับ ผมก็เลยไปถามน้องนะครับ ก่อนที่จะออกมานะครับ ก่อนที่จะได้คำตอบนะครับว่า เอ้ย สรุปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมผมเทรดไปเทรดมาแล้ว RR มันน้อยนะครับ น้องก็ขำกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโอเค มันเป็นเรื่องปกติ หรืออาจจะไม่ปกติที่ เจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าไม่ปกติเนาะเพราะว่าโอเค อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ทั้งในไลฟ์สดแล้วก็ในคลิปนะผมไม่เคยขำใครก็แล้วแต่นะครับที่มาถามนะเพราะผมเข้าใจว่าไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นข้อผิดพลาดหนึ่งนะครับที่ผมนะได้เรียนกับอาจารย์ที่ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะนั่นก็คือน้องของผมอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ก็ติดตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับเผื่อน้องเข้ามาฟังคลิปอันนี้ไม่ได้บอกน้องไว้ก่อนนะครับ ว่าจะเอามาเล่า ซึ่งก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ สอนมานะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยที่เอามาเล่าแบบนี้นะครับ ซึ่งไอการเล่าแบบนี้มันคือความจริงด้วยหนึ่งในนั้นนะครับ มันทำให้ผมแบบ รู้สึกว่าถ้า อะไรมันแย่ลงแล้วก็มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดทีแรกเนี่ย เพราะว่าเราเข้ามาด้วยความที่เราคาดหวังว่ามันจะดีขึ้น เพราะว่า win rate มันเยอะมันจะเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์ให้เราแบบที่ทุกคนเข้าใจนะครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมก็กลับมาที่เดิมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้ใช้มันเป็นจริง ๆ นะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนรู้กันเนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่าโอเค ICT เนี่ยน่าจะเป็น the best ที่สุดแล้วของระบบเทรดบนโลกนี้ใช่ไหม ซึ่งความเป็นจริงแล้วระบบเทรดมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ แม้ว่า ICT win rate มันจะเยอะที่สุดหรือไม่ก็ตามเนาะไอ้ตรง win rate เนี่ยมันไม่ได้สำคัญนะครับ มันสำคัญตรงที่ว่ามันเหมาะสมกับคุณไหมแค่นั้นเอง แล้วก็คุณจะบริหารความเสี่ยงกับมันยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยจะบอกทุกคนว่าหอกศักดิ์สิทธิ์มันไม่มีอยู่จริงนะครับ อย่าพยายามที่จะเปลี่ยนจากระบบเทรดของตัวเองนะครับ ยกเว้นว่าคุณแบบ loss จนมันไม่ไหวแล้ว จนแบบว่ามันเกิดอะไรสะกิดขึ้นมานะครับ ลองไป backtest ให้เข้าใจดูก่อนนะครับ ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของผมที่ ไปเทรด ICT มาเนาะก็คือลองไป backtest มาก่อนนะจนให้เข้าใจลึกซึ้งถึงระบบตัวเองแล้วนะถ้าสมมุติมันเกิดลังเลหรือว่ามันไม่ได้จริงๆพี่ ก็เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าย้ำไว้อย่างหนึ่งนะครับ อย่าพยายามงมหานะครับ แม้กระทั่ง ICT ที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นแบบระบบที่ the best win rate win rate เยอะมากที่สุดนะครับ ย้ำแน่นอนผมไม่ได้มีอะไรกับ ICT นะ ผมชอบมันด้วยซ้ำนะครับ ที่มันสามารถกดออเดอร์เราได้ไปไส้นะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าหลาย ๆ ระบบยกตัวอย่างอย่าง MA นะครับหรือว่า ระบบของจิมไซมอนนะครับที่เขาเพิ่งเสียชีวิตไปเป็นเทรดเดอร์อันดับหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งวอร์เรนบัฟเฟตก็พูดถึงด้วยนะครับ เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เขาเนี่ยใช้เส้น MA นะครับ ถ้าใครเคยอ่านหนังสือของจิมไซมอนเนาะ ตรงนี้เนี่ยเขาใช้แค่เส้น MA นะในการทำกำไรจนเป็น billionaire นะครับ แล้วก็เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ก่อนตายเนี่ยเขาทำ profit ของกองทุนเขาไว้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสัก 36-38%นะครับ ตอนที่เขาตายไปนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่มีคนทำลายสถิติตรงนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของกองทุนของจิมไซมอนนะครับ แล้วก็มันพิสูจน์แล้วนะครับว่าแค่เส้น MA เส้นเดียวนะครับ หรืออาจจะหลายเส้นก็ได้ไม่รู้นะครับ แต่รู้แน่นอนว่ามันก็คือ MA นั่นแหละครับเพราะว่า จิมนะครับเขาเขียนไว้ที่หนังสือของเขาเนาะ ไอ้ระบบเทรดแค่นี้นะครับมันก็ทำให้เราเป็น billionaire ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตามหานะครับให้เราโฟกัสไปที่ว่าคนที่ success เนี่ยเขามี mindset ยังไงเขาบริหารความเสี่ยงยังไงนะครับไม่ว่าคุณจะมีเทคนิคที่ดีแค่ไหนมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณขาดในเรื่องของจิตวิทยานะครับที่ผมพูดไปในคลิปก่อนคลิปนี้อาจจะเน้นไปที่เทคนิคเนาะเพราะว่ามันเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะพูดถึงหอกศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับแล้วก็มันไม่มีอยู่จริงนะครับก็ค่อนข้างจะหงุดหงิดนิดนึงตอนนี้มีคนมาถามว่าสรุปแล้วอะไรมันดีกว่ากันนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกเทคนิคไหนมันดีเหมือนกันนะครับถ้าคุณไม่รู้วิธีการจัดการพอร์ตของคุณนะครับหรือว่าไม่รู้วิธีการจัดการ การเทรดของคุณเองเนี่ยคุณก็จะล้มเหลวในที่สุดดังนั้นนะครับ ย้ำหลายรอบมากแล้วก็พูดวนหลายรอบมากนะครับให้ทุกคนตื่นได้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยคือเลิกตามหาหอกศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วนะครับมุ่งไปที่การพัฒนาตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือออกกำลังกายใดๆก็แล้วแต่นะครับทำความเข้าใจกับตลาดนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปิดดู life coach แล้วนะครับหรือถ้าโอเคคิดว่าพี่ครับผมอยากมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่งั้นผมไม่รู้ผมจะเรียนจากใครแล้วเนี่ยคือจริงๆนะครับการเรียนเนี่ยมันเรียนได้นะแต่ถ้าสมมุติว่าท่านจะเจอแบบเฮ้ยคนนี้นะครับกำไร300,000คูณ30เท่ากับ3 ล้านประมาณ100 ล้านอะไรก็ตัวเลขมันอาจจะผิดนะครับแล้วก็มาแค่นั้นนะครับแล้วพอไปถามว่าพี่ใช้ระบบอะไรเทรดนะครับก็ ต้องเสียเงินเพื่อไปดูนะครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันไม่มีความลับอยู่ในตลาดนี้แบบที่ผมบอกกับทุกคนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับถ้าเขาโชว์กำไรแล้วเขาบอกว่าเขามีจิตวิทยาการเทรดยังไงมีวิธีคิดยังไงนะครับแล้วก็มีวิธีการเข้ายังไงนะครับตรงนี้เนี่ยตามได้นะแต่ถ้าสมมุติว่าเขาโชว์แต่กำไรอย่างเดียววันๆไม่ทำอะไรนั่นก็กำไรกำไรกำไรแล้วแดงก็ไม่ยอมจะโชว์นะครับกำไรอย่างเดียวเนี่ยไอ้แบบเนี้ยไม่ต้องไปตามมันนะครับทุกคนอันนั้นบล็อกทิ้งไม่ได้เลยนะก็ถ้ามันเป็นเพื่อนเราก็แค่เลิกติดตามไปนะก็ไม่ต้องไปลบเพื่อนก็ได้นะถ้าสำคัญต่อชีวิตเรานะครับตรงนี้เนี่ยก็แนะนำนะครับเพราะว่าคนพวกนั้นเนี่ยคือ toxic นะครับทุกคนก็คือ มันมีแต่กำไรน่ะพอเราจะถามหรือว่าเราจะอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่ให้รู้ก็คือขายเขาก็กักไว้ แบบนั้นมันไม่มีอะไรดีเลยนะครับทุกคนผมเลยไม่ได้นำกำไรของผมมาแชร์ด้วยนะเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสไปแบบนั้นนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมว่ามันไม่ใช่หอกศักดิ์สิทธิ์นะครับมันคือ mindset และการบริหารความเสี่ยงซึ่งประสบการณ์ของแต่ละคนเนี่ยน่าจะมีไม่เหมือนกันกับผมนะที่ผมเล่ามาว่า ผมเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะว่าผม lost SMC บ่อยนะครับแล้วก็ไปเจอน้องที่เทรด ICT อยู่แล้วแล้วก็มาสอนแล้วก็สรุปว่าสอนไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มันไม่ได้ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ผมเลยกลับมาเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใครอยากจะเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะว่าไปเจอคนท่านนู้นท่านนี้มาไปเข้าห้องซิกนู้นนี้นั้นมาก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ กรุณาคอมเมนต์อย่าง สุภาพนะครับ โดยที่มีจักรยานนะไม่ใช่มีวิจารณญาณในการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าคอมเมนต์แบบเปิดสนามรบใส่กันใต้คอมเมนต์นะครับ ผมแบนออกนะครับทุกคนคอมเมนต์ให้ดีๆกันนิดนึงเนาะเพราะว่าเรามีเจตนาการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ แล้วก็วันนี้เราแค่มาพูดคุยถึงเรื่องประสบการณ์ของผมเฉยๆนะครับ ใครอยากจะแชร์อะไรก็แชร์ได้นะครับ สังคมการเทรด ของประเทศไทยเนี่ยมันจะต้องดีขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ โดย ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ไม่ใช่แค่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นผมหรือกัปตันเทรดดิ้งอาจจะเป็นช่องอื่นนะครับ มันไม่ใช่แค่ไม่กี่ช่องนะครับ มันคือทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ตรงนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าอย่าตามหาหอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเทรดนะครับ เรายังจะมีพอดแคสต์แบบนี้ EP ต่อไปแน่นอนครับ และผมรับประกันนะครับ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้นะครับ เห็นว่าเรื่องเล่าตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการใช่ไหมฮะ โอ้ยพอดีมีอะไรนิดหน่อยนะ เรื่องเล่าตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เวอร์วังไม่ได้มันนะฮะแต่ผม confirm ว่าหลังจากนี้มันจะมันมากนะครับ เพราะว่าเราจะพูดถึงเรื่องของ ประสบการณ์ของผมอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ผมไปอ่านเจอมา ในหนังสือเล่มหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มันดันตรงกับประสบการณ์ของผมนะครับ ซึ่ง spoil หัวข้อไว้คร่าวๆนะครับว่า เทรดเดอร์ที่เก่งจริง ๆ แล้วเนี่ยหรือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่กลัวนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ไว้ติดตามชมนะครับ เราจะพูดถึงปัญหาแล้วก็วิธีแก้นะเหมือนกับคลิปนี้นะครับที่พูดถึงปัญหาแล้วก็วิธีแก้เช่นกันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ออเดอร์ก็ขอให้ทุกคนได้ออเดอร์แล้วก็ TP กันทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครได้ออเดอร์แล้วนะครับ ก็ขอให้ TP เช่นกันเนาะขอขอบคุณทาง Eightcap แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันเสมอมานะครับ แม้กระทั่งพอดแคสต์อันนี้หรือว่าไม่ใช่พอดแคสต์ก็ตามนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม